เอาล่ะโอเคนะครับกลับมากับ Mega Man Park 11 กันแล้วนะครับตอนนี้มันไม่ได้จริงๆครับมันยังเลิกไม่ได้ครับวิธีปราบการที่เราจะปราบไอซิกมาวันนี้นี่เราแบบเราจัดหนักกันเลยครับนี่คลิปที่2ของวันแล้วโอเคครับเริ่มต้นเลยเข้าเกมอย่ามัวแต่พลาดไม่เสียเวลาฉันน่ะเป็นพวกปฏิบัตินะไม่ใช่พวกนักคิด แต่ไงก็อยากจะปล่อยฮาโดเคนให้ได้อยู่ดีอะปล่อยไม่ได้สักทีเว้ย เนี่ยก็กดลงอะแล้วก็กดไปข้างหน้าบวกยิงอะ ทำไมวะอย่างนี้มันยิงไม่ไปเว้ย ฮาโดเคนฉันอุตส่าห์เก็บได้ หรือว่าจังหวะเราไม่พร้อม รู้สึกเขาบอกว่าพลังต้องเต็มตลอดก็เลือดฉันก็เต็มอยู่แล้วนี่ ยิงไปไม่ได้วะไม่ได้ยิงไม่ได้ถ้าใครยิงฮาโดเคนได้ก็แท็กมาที่ Facebook หน่อยแล้วกันนะครับอยากจะเห็น ใครสักคนยิงได้ เนี่ยก็กดลงยิงไปข้างเอ้ย กดลงไปข้างหน้าบวกยิงเนี่ยมันก็ยิงไม่ออกเว้ย ดูเหมือนว่าเราคงไม่ได้ใช้ฮาโดเคนสู้เล่นแล้วล่ะเกมนี้ เฮ้ยเอ้ยโอ้มึงทำด่านอย่างนี้เลยเหรอ มึงกะให้กูตกลงไปตายเลยใช่ไหม ช่วยไม่ได้นะเกมเขารู้ว่าผู้เล่นสามารถแกะรหัส เกมได้หมดแล้วเขาก็เลยต้อง ตัดปัญหาโดยการให้ผู้เล่นเนี่ยตายโดยการตกเหว missile ฉันเยอะไม่กลัวหรอกโอ้ ไม่ได้เราต้องเก็บถัง E ครับ ไป เยอะเยอะเหรอ มา ถัง E ถัง E ถัง E อันนึงนะจะเต็มยังถังสุดท้ายยังไม่เต็มแต่ต้อง save ถัง E ครับเพราะเจอซิกมาจะได้ไม่ต้องฟาร์มจะได้ไปเลย คราวนี้ใครจะมา ฮะไอเป็ด มึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ มึง <laughs> อ้าเป็ดโดนเผา เป็ดโดนเผา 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 เป็ด ต่างคนต่างกระเด็น มาแลกกันใครจะเหนือกว่ากันไอเป็ด โอ้โหเล่นของแรงเหรอเล่นน้ำแข็งกันเหรอ <laughs> ทำไม แกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะไอเป็ด อีกทีนึงเท่านั้น ไม่ แกเนี่ยไม่มีค่าพอให้ถูกสังหารด้วย X Buster ของฉันหรอกแกน่ะจงตายไปซะนี่ถ้าหากว่าใช้ฮาโดเคนได้นี่เปี้ยงเดียวบอสตายเลยเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องอาศัยกึ๋นกับฝีมือในการเล่นนิดนึงนะครับเอ้ยอะไรเมื่อกี้นี้ อย่าหวังว่าจะได้ขับหุ่นยนต์ แกพลาดแล้ว เอ้ยอะไรวะหุ่นยนต์มึง เฮ้ยทำไมมันชอบออกจากหุ่นยนต์เองวะ เนี่ยพอกดเดินไปข้างหน้าแล้วกระโดดมันก็จะออกมาเองเลย เว้ย เนี่ย เนี่ยหรือว่าจอยผมไม่ดีแล้ว โอเคนะครับช่วยไม่ได้งั้นขออนุญาต skip แป๊บหนึ่งนะครับ เอาล่ะ skip มาแล้วแป๊บเดียวเท่านั้น เฮ้ยเดี๋ยว ลืมชิบหายแล้วลืมปรับปุ่ม เอาล่ะโอเคไปปรับปุ่มจอยมาแล้ว ดูกระโดดได้สบายๆมันสู้ฮะหุ่นกู หุ่นพัง แป๊บหนึ่งตายแล้ว มันจะ เอ้ยอยาโหไม่ทัน แกอย่าโอ้โหมาตรงนี้ก็คงไม่ต้องใช้แล้วล่ะนะจ๊ะ เอ้ยอะไร โอ้โหเล่นงี้เลยเหรอ ทำไมรู้สึกว่า <laughs> มันลำบากอย่างนี้ ไม่เป็นไรยังพอไหวอยู่ เดี๋ยวอยู่ข้างนอกแบบนี้อย่าบอกนะว่าเราต้องเจอกับ คงไม่เจออะไรหรอก นะแค่เป็นกังวลนิดหน่อย เจอมันจริงๆด้วยว่ะเจออยู่ในที่โล่งแจ้งแบบนี้อุตส่าห์คิดว่าจะไม่เจอเนี่ย แค่เป็นกังวลนิดหน่อยเดี๋ยวบอสมันแพ้ท่าอะไรแป๊บหนึ่ง เอ้ยตัวนี้สินะ ไอ้กิ้งก่าหน้าเป็ด เฮ้ยไม่เจ็บเลยเหรอวะเจอท่าที่ตัวเองแพ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ท่าแบบนี้มันเหมือนของไอ้ม้าภาค 5เลยว่ะ แปลงร่าง <laughs> แกน่ะเป็นพวกเดียวกับไอ้ม้านั่นสินะ อีกทีนึง เฮ้ยเดี๋ยวพลังฉันหมดแล้ว ไหนจะเล่นวิธีเดิมเหรอ ฉันน่ะเคยชนะ ญาติของแกแล้วนะไอ้ม้าผีอ่ะ เดี๋ยวโดนแน่ มาเลยคราวนี้จะยิงให้ตายเลย เดี๋ยวอย่าอยู่เฉยๆเห็นนะโอ้ เฮ้ยมันเริ่มเล่นวิธีสกปรกแล้ว เดี๋ยวตายครับเราไม่เสี่ยงครับเรายังไม่อยากตายเรารักชีวิตก็ทำไมต้องเงยหน้าขึ้นฟ้าด้วยตอนตาย มันช่างยากเย็นแสนเข็ญจริงๆการอยู่บนโลกนี้ ไปเราเก็บมันได้แล้ว แล้วก็ กระโดดไป เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้โอ้ต้องการพอดีมาสู้ต่อ ไม่ถึงวะ แน่นอน เดี๋ยวเราจะ เปิด wind walk ละ wind walk ไม่ใช่เปิด wind walk เดี๋ยวเขาเรียกว่าเปิดเกาะอำพรางกาย ไปแล้วไม่สนใจอะไรจะมาฉันก็ไม่แคร์ เจอบอสแล้วมาคราวนี้เราจะได้เจอกับตัวอะไร เฮ้ยมึง คุ้นว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงอยู่ในภาค5ไม่ใช่เหรอมึงมาเกี่ยวอะไรกับตรงนี้ด้วย ผิดเกมเปล่าเนี่ยเอ้ยผิดภาคเปล่าโอ้อึดซะด้วยทำเล่นไป อู้แต่รู้สึกว่าอันนี้จะง่ายกว่าตอนเจอกับไอตัวภาค5เอ้ยทำไมมันแรงจังอะนี่แป๊บเดียวเลือดผมลดมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย รับไปโอ้โหไม่เข้าเลยวะ แป๊บหนึ่งนะบอสมันแพ้ท่าอะไรเดี๋ยวเราต้องดูก่อน ไม่ใช่อันนี้แน่ อันนี้ก็ไม่ใช่เอ้ยหรือว่าใช่วะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยแตกเลยอ้าวกำมันแพ้อันนี้ว่ะ เอ้ยอย่า ไม่ฉันตายแล้วไม่เป็นไรตอนนี้รู้แล้วว่าบอสแพ้ท่าอะไรครับ <laughs> เสร็จฉันแน่ นี่ต้องอันนี้สินะตายแล้วเหลือยิงได้อีกแค่4 ทีเองอะไม่น่าใช้เล่นมากเลย ไม่เป็นไรคิดซะว่ามันเป็นความผิดพลาดของตัวเองแล้วกัน มาขึ้นมา อุ๊ ยิงได้อีกทีนึง รับไปพลังฉันหมดแล้วใช้ไฟเผามันได้ไหมเนี่ย เอ้ยใช้เผาได้ว่ะ โอ้แต่เผาทีละขีดเองไม่คุ้มครับคำตอบคือไม่คุ้มนี่ใช้ลมได้หรือเปล่า เฮ้ยลมก็ได้ มันสู้ไว้ไอตัวนี้ โหดจุงเบย ถึงจะรู้ว่าบอสไม่ได้แพ้แต่ว่าอย่างน้อยตอบมาทีละเม็ดทีละขีดทีละขีดก็ยังโอเคอยู่ อ้าวแตกเลย อ๋อมันไม่ได้แตกมันแค่เคลื่อนที่เฉย รู้สึกว่าชาร์จยิงจะดีกว่าไหมเนี่ย เดี๋ยว แตกสิโว้ยแตกสิเอาแตกเลย รู้สึกตัวอีกทีคือแตกแล้วนะครับอ๋อ เดี๋ยวก่อนเธอแก อึดเหลือเกิน แกก็จงตายด้วยเม็ดมะนาวซะเถอะนะตายซะ แล้วเราก็ชนะบอสแบบยากลำบาก รู้สึกเหมือนกับว่าเจอตัวนี้มันจะเหนื่อยเหนื่อยกว่าตัวเมื่อกี้อะครับ แต่ว่าใช้เวลาเล่นปาร์คนี้รู้สึกจะใช้เวลาเล่นปาร์คน้อยกว่าปาร์คเมื่อกี้นะครับก็ตายเป็นรอบหนึ่งก็ถือว่าโอเคเป็นประสบการณ์ชีวิตไป ชนะแล้วกลับบ้าน โอเคนะครับดู save กันไปงั้นก็ To be continue เจอกัน part หน้าแล้วกันบ๊ายบาย